สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมแล้วก็พี่มิกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมากินขนมหวานนะผม นี่วันนี้มีกะทิทุเรียนแตงไทย
ข้าวเหนียว อ๋อ
แล้วก็ทุเรียนแบบเป็นพูคุณผู้ชมแล้วก็นี่แตงไทยครับผม
แตงไทย แตงไทยบ้านเราใช่ไหม
ใช่แตงบ้านเรา หวานด้วยผมชิมมาแล้ว มาคุณผู้ชม
มาครับผมเดี๋ยวตัก
นี่
นี่ครับข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวด้วย
จับ
คนละครึ่งนะอันนี้แบ่งกัน
ไม่ได้เศษ1/4
จะกินเยอะกว่าผมอีก
อ่ะ
จับยังไง นี่ผมใส่เลย
นั่นแหละ
โอเคคุณผู้ชม
เดี๋ยวอันเดี๋ยวถ้าพี่จะตัก เราอันนี้ต้องอย่างนี้ดิ
ผมเปิดก่อนเลย
เอาเลย
โอ้มาครับผม ทุเรียน
โอ้ลืมบอกเอาช้อนมาอันเดียว
ฮะ โอ้ย <laughs> น้องแล้วจะกินยังไง
อยากเล่นอยากเล่น
วันนี้อยู่กับน้องๆครับคุณผู้ชมครับพอดีผมกินมาแล้ว
พี่เกมแอบกินอยู่ด้านบนแล้ว
แอบกินแล้วไม่ไหวครับผมเจอของหวานเนี่ยมันอดไม่ไหวครับผมเลยจัดมาก่อนเลย
อันนี้กะทิ อันนี้กะทินะพี่เกม
ใช่อันนั้นกะทินั่นแหละ กะทิราดไอ้ข้าวเหนียวมูน นั่นแหละ
เรากินกับอันเนี้ยเหมือนมันเป็นเยลลี่อ่ะคุณผู้ชม
วันนี้ผมทำกะทิ
ชิมดู
ทุเรียนแตงนะครับ
ใช่
หวานๆเลยนะครับ
มาครับผมทุกคนกินด้วยกันนะครับผม
ได้ความหอมของแตงได้ความหวานของทุเรียนโอ้โห
ครบเครื่อง
นี่ ไม่สะใจครับผมกัดกินทุเรียนสุดยอดคุณผู้ชม
ผมเอาก่อนเลยนะ นี่
เป็นไง
ละมุน
เนาะ
มันคู่กันอยู่แล้วกับข้าวเหนียวอ่ะ
ขอแตงไทยหน่อยแตงไทยมันเบาหวานลงมานิดนึง
แตงไทยก็หวานคุณผู้ชม
มาครับผม
ยิ่งเอามาใส่กับอันนี้พอดีเลย
อร่อยอ่ะ
มิกกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้กินของหวานทุกรอบเลยเนาะ
ถ่ายรอบนี้ทุเรียนเลย
รอบนั้นก็พี่ก็
รอบแล้วก็ทุเรียน
รอบนั้นพี่ก็จัดทุเรียนให้รอบนี้พี่ก็จัดทุเรียนให้
นี่ครับผม
นี่กรอบนอกนุ่มในคุณผู้ชมครับทุเรียนเนี่ยสองภูเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน
พูดแล้วก็เอาเลยนี่มั้ง นี่คุณผู้ชม
เหลือให้พี่ด้วย
ปาด
ได้ครับเดี๋ยวเอาไว้
ฮะ
เหลือพี่ด้วยเพราะลูกนี้พี่ยังไม่ได้กิน
ให้พี่เกม
อ๋อ มีกินไปทีละลูกด้วยเหรอ
พูดถึงแล้วก็
เอาเลย
พูดถึงเอานิดนึงนะคุณผู้ชม
เอาเลย
เดี๋ยวนนท์มันจะกินหมดไง
เดี๋ยวข้าวเหนียว
ผมนี่เนื้อดีกว่าคุณผู้ชม นี่เนื้อมันละเอียดกว่า
แต่ผมชอบหวานๆอะ แบบไหนก็ได้แต่ขอหวานๆอะ
สุดยอด สุดยอดขออันนี้ได้มาตัก
ได้ มาตักคืออย่างไร ที่ตัก
ตักคุณผู้ชมที่ตักใช่ใช่ใช่
มาเดี๋ยวตักให้ โอ้ทุเรียน
เอาเนื้อมันด้วยเอาเนื้อมันด้วย นั่นแหละ
เอาเนื้ออะไร
ทุเรียน
เดี๋ยวพี่เกมจะเอาถุงมาใส่แล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยวพี่เกมจะเอาถุงมาใส่ อันนี้แล้ว
มาครับคุณผู้ชม
อื้อหือ
สายหวานไม่ควรพลาดเลยเนี่ย
ชิมเฉยๆ
ชิมเฉย
ชิม
เนี่ยไอ้จัดไป
เอาไปให้อันนั้นพี่มันอยู่ในหม้อแล้วอันนั้นน่ะ
อ๋อเอาไว้แล้ว โหแต่หวานมากนะ
ชื่นใจ
แตงมา
ชวนท่านผู้ชมกินหรือยัง
เสร็จแล้ว3 รอบแล้ว
แตงกรอบอันนั้นน่ะ
แตงกรอบ
ไม่ถูกเหรอ
แตงกรอบ
แข็งเลยเนี่ย
เหมือนนั้นเนี่ยเหมือนแคนตาลูปอ่ะ
ไม่มันกินอย่างนี้แหละแตงอ่ะ
เนาะ อ๋อกินอย่างนี้เหรอ
แตงกรอบ แต่อันนี้จะสุกแล้วที่พี่ผ่าไว้อ่ะเป็นชิ้นๆอ่ะ
อันนี้จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่มันกรอบ
แต่แตงไทยนี่ถ้ากินแบบแช่เย็นนี่ผมว่าอร่อย
เป็นไง
สุดยอดคุณผู้ชม
หวานครับผม
กะทิทุเรียนแตงไทย
หวานละมุน
ผสมกันอ่ะหอมอ่ะ
หอม
หอม
สุดยอด
ไอ้ แตงไทยมันจะเหมือนเยลลี่อะพอเอาไปใส่น้ำกะทิอะ
อืม อืม
ปาด
กินให้อิ่มนะ อาจจะไม่ได้เอามาแล้วนะของหวานอ่ะทุเรียนก็ไม่ค่อยมีแล้วครับคุณผู้ชม
เริ่มจะลงแล้วครับ
เริ่มหมดฤดูกาลแล้วทุเรียนบ้านเรา แต่ทุเรียนใต้มีอยู่
ทีนี้ลงมามันก็จะแพงไงพี่เกม อื้อหือ เนื้อแบบ เยอะมาก ผมไม่ค่อยแทะอันนี้เลย
อันนี้มันชื่นใจกว่า
ผมชอบอันเนี้ย <laughs> ผมชอบอันเนี้ย
ฮะ อันนี้ไม่ชอบเหรอเป็นโพอ่ะ
อันนี้มันชื่นใจกว่าไง
ไม่
ดีแล้ว
มันชุ่มฉ่ำคุณผู้ชม มันฉ่ำกว่า
ดีแล้ว
อื้อหือ มีข้าวสัก2 โลนี่แบบ
ข้าว2 โล โลเดียวผมยังกินอิ่มมันนะจุกเลยนะ
2 โลนี่หมดอะบอกเลย อืม
อันนี้เหมือนกินแตงกวา นี่
ชอบอยู่อย่างเดียวเลยนะเนี่ย
คุณผู้ชม
หวาน
เนื้อมันแบบว่า พี่เกมใส่เนื้อมาเยอะมากเลยอะ
ๆใช่
ไม่อั้นเนื้อ
ถ้าเป็นร้านก็จะมีแต่เหมือนกับกลิ่น <laughs>
แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เราต้องแบบว่า จิ้มอย่างนี้คุณผู้ชม
อื้อหือ
อันนี้ไม่เอาอ่ะ ไม่กินนะ
เอาเอาเล็ก นี่
คุณผู้ชม
ข้าวเหนียวถุงหนึ่งนี่ถึงโลไหมเนี่ยพี่เกม
ครึ่งโล
อืม
เอาข้าวไหมข้าวที่พี่มีนะ
พอแล้ว
ของหวานนะปกติเวลาเราหิวจัดมานะมันจะกินแบบตอนแรกๆกินได้เยอะนานไปนานไปนะอิ่มเร็ว
มันอิ่มเร็วครับผม
ของหวานอะ
ผมขออันนี้แป๊บนึงนะ
ทำไม
ปลดกระดุม
ปลดกระดุม
มันยังกินได้อีก
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปปลดเยอะเดี๋ยวโผล่มานี่อีก
มันใหญ่เกินอ่ะ
อันเท่านี้ก้อยเนี่ย
หมายถึงพุงฮะหมายถึงพุงหมายถึงพุง
ฮะ ก็พุงไงที่ก้อยอ่ะ
พุงนั่นนิ้วก้อย
เอาไหม
อืมไม่เอาแล้ว
ตัวน้อย
ไม่เอาไหม
เอาเลยพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
<laughs>
ข้าวมันเยอะแล้ว
นี่นี่นี่ ไม่ไหวแล้วเหรอ เอานานทีมา
ผมไม่ผมคือผมรู้สึกว่าผมกินได้นิดเดียวเองอะ
ดูนุ่นออกกำลังกายเยอะ
นนกินบ่อยแล้วไม่ต้องอันนี้หมด
โอ้แตงอร่อยมากคุณผู้ชม
นนกับทุเรียนนี่ไม่ต้องไปห่วงมันเพราะว่า
กินบ่อย
กินบ่อยเกินปีนี้คนเดียวไม่จัดไปเป็น10
กินบ่อย แต่ก็ไม่บวมไม่อะไรนะ
ลูกเหรอรวมๆเนี่ย
น่าจะเกินนะผมว่าเกิน บอกอันนี้มันชื่นใจกว่าป่ะ
แต่มันหวาน
น้ำตาลครึ่งโลผสมไปอ่ะ
<laughs>
น้ำกะทิซื้อมาครึ่งกิโลน้ำตาลครึ่งกิโลนะครับผมใส่ทุเรียนไปครึ่งกิโล
ไม่ว่าจะครึ่งโลจะ1 โลผมก็ชอบอยู่ดี มันชื่นใจ
อือหือ
ถึงกับยอมอ่ะ
ผมก็ยอม
คุณผู้ชมยอมยังครับ
เมื่อไหร่จะยอมเนี่ย
เอาให้อิ่มนี่อิ่มแล้วเนี่ย
ให้หมดเอาให้หมด
กินล้างปากเอาเลยเนี่ย
ในถ้วยยังหมดในจาน
มาพอแล้ว
ในถาด
<laughs>
นนท์บอกว่าในถาดนะ ในถาดนะ
พอแล้ว เหลือไว้ให้พี่เกมบ้างกลัวพี่เกมไม่ได้กิน
ในหม้อพี่เกลือไว้แล้ว
อืม อิ่มแล้ว
นะ
อิ่ม
เอ็มมา
อิ่มมาก
นี่ต่อนี่ยังไม่ได้กินนี่เลยเอ้าคนละอันเนี่ย กินเข้าไป เป็นไงเราบอกเองเอาข้าวเหนียวหมดอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ก่อนจะเข้าไปกินได้เยอะกว่านี้อีกไม่ใช่เหรอ
เยอะใช่
โอ้โหคุณผู้ชมดูเนื้อ นน คนละครึ่ง นั่นแหละ เอามิก
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อิ่ม
โอ้โห
<laughs>
ถึงกับยอมไหมเหรอ อร่อยไหมลูกเนี้ย
อร่อยครับ
หวานมัน
ผมบอกเลยตอนนี้ใครมาท้าแขกไม่เอาแล้ว
โอเคครับคุณผู้ชม <laughs> ลืม <laughs> พี่เกียร์พูดว่าอะไรนะตอนปิดคลิปอะ
ตาม
<laughs> ฟังไม่ทัน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม วันนี้พาพี่มิกมากิน กะทิทุเรียนหวานๆเป็นไงชื่นใจ
ใช่อร่อย
ถูกใจเลยคุณผู้ชมชอบ โอเคครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ